อ่ะเฮ็ดกูเฮ็ดเป็นอยู่ดอกกูบ่มีได้ตัดมันถึงหลาย
อืม จัดไปจัดไป
สามสี่สามสี่สิบนาทีกูก็สามสิได้คลิปหนึ่งให้มาตัดอ่าตอนนี้กำลังสร้างน้ำเนาะเอ้ย
สาน้ำกินน้ำส้างเนาะ น้ำสะอาดมีอยู่บ่ซื้อ ว่า
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเป็นคนติดตามเพิ่นเอ้ย
คือน้ำโปมนะน้ำส้าง เลิกบ่ล่ะ
เลิกคนไหนหรอกว่าเปื่อนแห้งแท้เออถ่ายรูปจะกะว่าไปพุ่นไปพี่นี่ที่ตอนเมื่อนถ่ายไหมเด้อตอนเมื่อนเด้อ
เออ กูจะปวดปวดขาปวดปวดกล้ามบ่ได้บ่ภาษาติวะอย่าบอกได้ห้าโมงพุ่นฮอดบ้าน
โอ้ยอยู่เขาจริงๆเลิกคนไหนดีนะอำสางโอ้น้ำเลิกสิตาย
ฮะ เออเอาตีนลงแหน่เฮ้ย
น้ำตัวนี้บ่เขากินเออเปื่อนแห้งแท้อืมโอ้ยเอ้ยไปหรอกกู
บ่อนเดียว
ตายกูสิมาตากฟรีลูกนะโตน
นี่บ่ตัวเขาพากันมาตักนี่ล่ะ
เออ
นู่นสร้างแก้วหั่นเด้
ดี
นู่นสร้างแก้ว
น้ำก็เลิกอยู่ได้
มือกล้องนี่จ้างมาเนาะจ้างมาบ่มีถ่ายอีกเป็นชั่วโมงอยู่บ่จักเดะหั้นนายเด้บ่ได้ถือโอมานำเดี๋ยวสิบ่ได้เอา
โอ้ยตายแล้วบ่เราโอ้วะเนาะ
อืมบ่ได้เอามาของอ้ายของอาจารย์ว่ามามาก็ได้โอหั้นเขาจนเอาคูลงตัก
ถ่ายก็บาดไปในที่
ธรรมศาสตร์เนาะโอ้ยบ้านเราเองบ้านไม้ไผ่เมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก
ว่าเขาลงสาเออสิอ่า เอาขึ้นบุกขึ้น
โอ้ย ตัวอังกฤษบ่หรือตัวไทยรัฐ
โอ้ตัวไทยโอ้ตัวอังกฤษนะเว้ย Pakse FC
คนติดตามถึงแล้วบ่ซาวคนน่ะ
โอ้ยกำลังลงในชิปคลิป
มันทันได้พอคนซ้ำ
ต้องใช้ที่ตามนะ เอ๊ะไปเรื่อย
อันนี้รัฐเขาว่าเขาสิมานี่จดรายชื่อคนเมืองไทยนี่
หึ
เฮ็ดเวียกนำรัฐบ่
น้ำไผ่
ศูนย์ดีเลามาถามนี่ไผสิเมือ
ไป
ศูนย์ดีเลาเว้า
เอาไป
จดชื่อคนสิเมือไทยนี่เขาสิเฮ็ดเวียกนำรัฐบ่ จักรัฐจักหยังนะแบบโรงงานอิหยังนะแถวอนามัยนี่
ไปไปไปเวิร์ดกู
แม่ว่าให้มึงไปอยากให้บักรัฐ
กูได้ได้เงินมีเงินกูไปเวิร์ด
แม่ว่าอยากให้มึงไป โอ้บ่มี บ่มีโอเนาะรัฐ กระโจกได้บ่รัฐ
ว้ากู โอ้นางสาวนะกูอยากหิ้วข่าวไปเลย
จนค่ำพู้นบ่นี่
เอาที่กระจก
เอ้า
เอาที่
รับได้ อืม
โอ้นางยอกว่าอยู่เดี๋ยวเลย
มาไหวบ่ ดีดีดี.